อันนี้คือหลักพันนะครับ มาต่อที่หลักร้อย มาต่อกับหลักสิบ งวดที่แล้วก็เข้าสามตัวโต๊ดนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลด้วยนะครับ
Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุดเดช Channel สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ทั้ง เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ และก็ขอบคุณท่านที่กำลังจะติดตามนะครับ คลิปนี้เรากลับมาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนา ประจำงวดวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองห้าหกหก นะครับ เป็นแบบสูตรคำนวณของโปรแกรมนะครับ ใช้โปรแกรมคำนวณสามารถมีเข้ามีหลุดได้นะครับ ผิดถูกว่าไปตามสูตร ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางการเสี่ยงโชคเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะครับ และก็อย่าลืมสนับสนุนสลากที่ถูกกฎหมายด้วยนะครับ งวดที่แล้วก็เข้าสามตัวโต๊ดนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลด้วยนะครับ มาเริ่มที่แผ่นแรกครับ เด่นพันร้อยสิบหน่วย หรือเด่นบนล่าง ให้ดูที่ด้านล่างนะครับ นี่นะครับ ในกรอบสี่เหลี่ยมสีน้ำเงินขวามือเด่นเก้า สี่ สาม หก ห้า ส่วนซ้ายมือในกรอบสีแดงเด่นแปด เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ เพื่อนๆสามารถจับเป็นคู่โต๊ดได้นะครับ ระหว่างกรอบสีน้ำเงินกับกรอบสีแดงนะครับ ให้เน้น สี่ สาม หก ห้า กับ แปด เจ็ด หนึ่ง สอง นะครับ ให้เว้นตรงกลาง ศูนย์ เก้า นะครับถ้าจะจับเป็นคู่โต๊ดสี่ตัวนะครับ มาต่อกับเด่นพันร้อยสิบหน่วย แผ่นที่สอง เป็นเด่นบนล่างแผ่นที่สองนะครับเหลือไว้สองแผ่นก็พอนะครับนอกนั้นเดินไม่ดีก็ทิ้งนะครับ ส่วนใบนี้ให้ดูด้านล่างนะครับ นี่นะครับในวงสีน้ำเงินเด่นสี่ ห้า หก เจ็ดเป็นเลขคงที่นะครับ และซ้ายมือเด่นหนึ่ง สอง สาม เจ็ดก็เป็นเลขคงที่นะครับเหมือนกันทุกงวดนะครับ ให้ทุกคนจับเป็นคู่โต๊ดได้นะครับระหว่างกรอบสีแดงกับกรอบสีน้ำเงินนะครับ มาต่อกับเด่นพันร้อยหรือเด่นล่างแผ่นที่หนึ่งนะครับให้ดูที่ด้านล่าง นี่นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงขวามือเด่นเก้า ศูนย์ แปด หก เจ็ด มาต่อกับเด่นพันร้อยหรือเด่นล่างแผ่นที่สองนะครับให้ดูที่ด้านล่าง นี่นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงขวามือเด่นศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เก้า มาต่อกับเด่นพันร้อยหรือเด่นล่างแผ่นที่สามนะครับให้ดูที่ด้านล่าง นี่นะครับซ้ายมือในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงเด่นสอง ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สาม เจ็ดอันนี้ผมเลือกไว้เจ็ดตัวนะครับกันมันหลุดนะครับ มาต่อกับเด่นร้อยสิบหน่วยหรือเด่นบนทุกหลัก ใบนี้ผ่านมาแล้วหนึ่งงวดนะครับ จับเป็นคู่โต๊ดผ่านฉลุยส่วนงวด วันที่หนึ่งมีนา ให้ดูด้านล่างนะครับ นี่นะครับในกรอบสี่เหลี่ยม สีน้ำเงินขวามือเด่นสอง หก แปด เจ็ด ห้าให้เน้นห้า เจ็ด แปดนะครับฝั่งขวาส่วนฝั่งซ้ายในกรอบสีแดงเด่นศูนย์ หนึ่ง เก้า สี่ สามให้เน้นศูนย์ หนึ่ง เก้านะครับ นำศูนย์ หนึ่ง เก้าไปจับเป็นคู่โต๊ดสามตัวบนกับแปด เจ็ด ห้านะครับ ให้เว้นไว้ตรงกลางให้จับขอบซ้ายขวานะครับจับเป็นคู่โต๊ด มาต่อกับเด่นร้อยสิบหน่วยหรือเด่นบนทุกหลักแผ่นที่สองนะครับให้ดูด้านล่าง นี่นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงขวามือผมเลือกไว้เจ็ดตัวนะครับ เลขเด่นก็คือหนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ สาม หก แปด ส่วนเพื่อนๆจะจับเป็นคู่โต๊ดก็ให้แบ่งครึ่งนะครับฝั่งละห้าตัวซ้ายห้าตัวขวาห้าตัวนะครับ เราก็จับกันทีละตัวเป็นคู่โต๊ดนะครับ มาต่อกับเด่นสิบหน่วยบนแผ่นที่หนึ่งนะครับให้ดูที่ด้านล่าง นี่นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงขวามือเด่นหนึ่ง แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ สามนะครับ มาต่อกับเด่นสิบหน่วยบนแผ่นที่สองนะครับอันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับให้ดูที่ด้านล่าง นี่นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีน้ำเงินขวามือเด่นหนึ่ง เจ็ด ห้า หก สอง ผมเดาว่าหลักหน่วยหลักหน่วยบนคือเลขสองกับเลขหกนะครับ ส่วนซ้ายมือในกรอบสีชมพูเด่นสาม สี่ เก้า ศูนย์ แปด เพื่อนๆสามารถจับเป็นคู่โต๊ดได้นะครับ ระหว่างกรอบสีชมพูกับกรอบสีน้ำสีน้ำเงินนะครับ จับเป็นคู่โต๊ดสองตัวบนนะครับ มาต่อกับปักหลัก อันนี้คือหลักพันนะครับใบที่หนึ่งให้ดูที่ด้านล่างนะครับ นี่นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงซ้ายมือเด่นห้า เจ็ด แปด หก เก้า ศูนย์ สาม มาต่อกับหลักพันแผ่นที่สองนะครับให้ดูที่ด้านล่าง นี่นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงขวามือเด่นห้า หก เก้า สี่ ศูนย์ สอง หนึ่งนะครับ มาต่อที่หลักร้อย อันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับสูตรเก่ามันหลุดนะครับเลยสร้างมาใหม่สร้างมาทดแทนให้ดูที่ด้านล่างนะครับ นี่นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงซ้ายมือเด่นแปด เจ็ด เก้า สี่ ห้า หก สามนะครับ มาต่อกับหลักสิบบนใบที่หนึ่งนะครับให้ดูด้านล่าง นี่นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงขวามือเด่นห้า เจ็ด สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง เก้านะครับ มาต่อกับหลักสิบใบที่สองนะครับใบนี้เป็นสูตรใหม่นะครับให้ดูที่ด้านล่าง นี่นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงขวามือเด่นหก ห้า สี่ แปด เจ็ด หนึ่ง เก้าให้เน้นเจ็ด หนึ่ง เก้าเป็นหลักสิบบนนะครับ มาต่อกับหลักหน่วยบนนะครับอันนี้เป็นสูตรใหม่ให้ดูด้านล่างนะครับ นี่นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงซ้ายมือเด่นหก แปด ศูนย์ สอง เก้า ห้า สี่ให้เน้นสอง ศูนย์ แปด หกนะครับเป็นหลักหน่วยบนนะครับ มาต่อกับสรุปใบที่หนึ่งนะครับ เป็นสรุปสี่ตัวตรงนะครับ แต่ผมใช้สูตรเยอะทำออกมาไม่เคยตรงเลยนะครับ ต้องมีสูตรใดสูตรหนึ่งที่หลุด อย่างงวดที่แล้วหลักร้อยก็หลุดนะครับหลักสิบก็หลุด แต้มรวมก็หลุด จะพอใช้ได้ก็เป็นเลขเด่นนะครับเด่นบนล่าง ส่วนงวดนี้ให้ดูด้านล่างนะครับ นี่นะครับตัวเลขสีแดงๆรวมทั้งหมดสองชุดนะครับ มีเลขศูนย์ หก เจ็ด ศูนย์ เก้า หก เจ็ด ศูนย์ ให้ทุกคนจับวินกันนะครับจับสลับไปมาตรงกลับบนล่างนะครับ แบบนี้นะครับ ศูนย์ หก หก ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด เจ็ด หก แบบนี้นะครับประมาณนี้นะครับ หรือ เก้า หก หก เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า ก็นำไปพิจารณากันดูนะครับ มาต่อกับสรุป แผ่นที่สองนะครับเป็นสรุปสามตัวบน แผ่นนี้ก็ไม่เคยตรงสักทีนะครับแต่งวดที่แล้วเข้าสามตัวโต๊ดนะครับ ก็ดีใจกับผู้ที่ถูกรางวัลด้วยนะครับ งวดนี้ให้ดูด้านล่างนะครับ นี่นะครับตัวเลขสีแดงๆรวมทั้งหมดสิบชุดมีเลขสี่ หนึ่ง แปด ห้าหนึ่งแปด หกหนึ่งศูนย์ หกหนึ่งแปด หกเจ็ดศูนย์ แปดสี่ห้า แปดห้าสี่ เก้าสี่ห้า เก้าห้าศูนย์ เก้าห้าสี่ ผมชอบหลักหน่วย ศูนย์สองหกแปด ก็จะมี สี่หนึ่งแปด ห้าหนึ่งแปด หกหนึ่งศูนย์ หกหนึ่งแปด หกเจ็ดศูนย์ นะครับ สำหรับหลักหน่วย ศูนย์สองหกแปด ส่วนหลักสิบ เจ็ด หนึ่งเก้า ที่ผมชอบนะครับ ก็มี ห้าชุดที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้นี้นะครับ แต่ผมชอบ หกเจ็ดศูนย์ มากกว่านะครับ ให้ทุกคนพิจารณากันเองนะครับ มาต่อกับสรุปใบที่สามนะครับ เป็นสรุปสองตัวบนนะครับ งวดที่แล้วไม่เข้านะครับ งวดนี้ให้ดูด้านล่างนะครับ นี่นะครับ ตัวเลขสีแดงๆ รวมทั้งหมด สิบสาม ชุด มีเลข หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งแปด สี่ห้า ห้าศูนย์ ห้าสี่ ห้าแปด หกแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดแปด แปดห้า แปดหก หลักหน่วยผมชอบ ศูนย์สอง หกแปด หลักสิบผมชอบ เจ็ดหนึ่งเก้า ก็จะมีชุด หนึ่งศูนย์ หนึ่งแปด แล้วก็ เจ็ดศูนย์ เจ็ดแปด ยังไงก็ให้ทุกคนนำเลขเด็ดเลขดังเลขอาจารย์ท่านอื่นที่แม่นๆ ลองนำมาเทียบดูนะครับ ว่าจะตรงกับชุดไหนก็ให้พิจารณากันเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆหรือ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ยังไม่ผ่านกดเลยครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ